ใครที่มีโทรศัพท์ทำงานช้ามาฟังทางนี้นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนรู้วิธีการล้างแคชค่ะ เพื่อเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับ ไลน์ Official หมอพร้อมนะคะสำหรับทำให้พื้นที่มันกว้างขึ้นนะคะ แล้วก็ สามารถใส่แอปพลิเคชันหมอพร้อมลงไปได้นะคะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ ไปที่ ไลน์ นะคะ แล้วเราก็เลือกไปที่หน้าหลักค่ะ ปุ่มข้างล่างนี้นะคะ จะเห็นว่ามุมขวาบนจะมีรูปเฟืองนะคะ เลือกไปที่รูปเฟืองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็เลื่อนไปตรงกลางๆนะคะ จะเห็นคำว่าแชทนะคะ แล้วก็เลือกไปที่แชทค่ะ ค่ะ สไลด์จนถึงล่างสุดเลยค่ะ มันก็จะมีตรงที่ว่า ประวัตินะคะ แล้วก็ลบประวัติการแชททั้งหมดค่ะ เลือกตรงนี้นะคะ มันก็จะถามราคาว่าจะลบหรือว่ายกเลิก เราเลือกที่ลบเลยนะคะ เพื่อให้พื้นที่มันกว้างขึ้นค่ะ หลังจากนั้นก็พบว่าเราก็จะมีอีกที่หนึ่งก็คือลบไฟล์ในห้องแชท เราก็เลือกทีค่ะ ค่ะ ก็เลือกที่ลบนะคะ นะถ้ายกเลิกมันก็คือไม่เลือก ทีนี้มันก็ลบหมดแล้วล่ะค่ะ ค่ะ ก็แค่นี้ล่ะค่ะ ก็จะทำให้พื้นที่เรากว้างขึ้น พร้อมรองรับ ไลน์ Official หมอพร้อมค่ะ
วิธีที่กล่าวมานั้นไม่จำเป็นว่าเราเอาไว้เพิ่มพื้นที่ใส่แอปพลิเคชันหมอพร้อมเท่านั้นนะคะ เราสามารถล้างแคชเพื่อเพิ่มพื้นที่ใส่แอปอื่นๆได้ทั้งหมดค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง อาร์ อี ไอ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ในเครือของไทยรีเฟอร์กรุ๊ประบบขนส่งครบวงจรค่ะ